สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ ยังอยู่ที่ทำงานนะครับหลังจากที่ออกเวรแล้วก็ นะมานั่งทำสำนวนต่อ มันมีคดีที่น่าสนใจนะครับเรื่องของการ ต่อสู้ เพิกถอนเรื่องของตำแหน่ง สายงานของสำนักงานชาติ ตามกฎหมายฉบับใหม่ ตามพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สายงานของตำรวจนั้นแบ่งห้าเป็นกลุ่มสายงาน นะฮะ ซึ่ง ที่มาที่ไปนะครับของห้ากลุ่มสายงานเนี่ยครับก็มาจาก รัฐธรรมนูญ มาตราที่สองร้อยห้าสิบแปด นะครับข้ององูนะฮะด้านกระบวนการยุติธรรมวงเล็บสี่ นะที่บอกว่า นะครับในการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมให้เกิดผล ในการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยแก้ไขกฎหมายปรับปรุงเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจ นะดังนั้นจึงมีการตราพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น ที่มาที่ไปนะฮะก็แน่แน่ นะครับชัดเจนนะครับว่า มันมีเรื่องของที่มาของพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจากรัฐธรรมนูญมาตราที่ สองร้อยห้าสิบแปด เรื่องของการพัฒนาสายงาน ของข้าราชการตำรวจ ดังนั้นต่อมานะครับในมาตรา หกสิบเอ็ด ของพรบตำรวจ ปี หกสิบเจ็ด ปี หกสิบห้า นะครับก็ได้มี การกำหนดสายงาน ของ ข้าราชการตำรวจนะครับอยู่ห้าสายงานได้แก่สายงานบริหาร สายงานอำนวยการและสนับสนุน สายงานสืบสวนสอบสวน สายงานป้องกันและปราบปรามและสายงาน สายงานวิชาชีพเฉพาะ ดังนั้น เกณฑ์ของการที่จะจัดกลุ่มข้าราชการตำรวจเข้าไปอยู่ในสายงาน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องกำหนด โดย นะทางด้านของกตร ครับก็จะมีการกำหนดนะครับเรื่องของการที่จะจัดข้าราชการตำรวจเข้าในกลุ่มทั้งห้ากลุ่ม นะฮะโดย นะครับศึกษาผ่าน วิเคราะห์ผ่านนะฮะความชำนาญงานการดำรงตำแหน่งการหมุนเวียนในระดับเดียวกัน นะฮะและการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเพื่อเป็นหลักประกัน ในความเป็นมืออาชีพของข้าราชการตำรวจ และเป็นไปตามเจตนารมณ์ในการตราพระราชบัญญัติตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แน่นอนนะท่านผู้ชมครับ
เป็นเพราะว่าอุ่มมันน้อย
นะฮะเพราะว่า เรื่องของการจัดห้ากลุ่มสายงานเนี่ยได้ครับได้ครับไม่เข้าครับ ไม่เข้าไม่เข้านะ นะ เพราะว่า ห้ากลุ่มสายงานมีผลกระทบอยู่แล้ว คือบางคนนี่นะฮะในช่วงของปี หกสี่ หกห้านะฮะ ที่มีประเด็นนะฮะเรื่องของการที่ จัด นะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มงาน นะครับคือคือโดนโยกไปพอโยกไปบางคนก็ไปลงในกลุ่มงานสอบสวนซึ่งตัวเองไม่ถนัด แต่ไปลงแล้วออกไม่ได้พอออกไม่ได้ก็เกิดผลกระทบ นะก็เลยมีการ นะครับร้องขอความเป็นธรรมที่จะออกจากสายงานสอบสวน นะบางคนอยู่สายงานป้องกันปราบปราม แต่ช่วงของการแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นหรือในระนาบเดียวกันไปอยู่สายอำนวยการหรือสายสนับสนุน ซึ่ง ตนเองก็ นะก่อนที่จะมีผลบังคับใช้เรื่องของห้า ห้า ห้าสายงาน ก็ไม่ได้เกิดความพึงพอใจที่จะอยู่สายงานอำนวยการเพราะตอนนั้นอยู่สายงานป้องกันและปราบปราม นะดังนั้นการล็อก นะครับการล็อกเป้าหรือล็อกห้าให้อยู่ห้ากลุ่มสายงานโดยทางด้านของข้าราชการตำรวจบางกลุ่มนะฮะ ที่ได้รับผลกระทบจึงกลายเป็นประเด็นที่นำมาเรื่องของการฟ้องคดี นะฮะ อ่ะนี่คือสาเหตุเบื้องต้น นะครับทีนี้หลักการแบ่งสายงานทั้งห้ากลุ่มนั้นมีหลักการอย่างไรบ้าง นะครับ การกำหนดหลักเกณฑ์ข้าราชการตำรวจเข้ากลุ่มสายงานทั้งห้ากลุ่มนั้น นะครับโดยพิจารณาดังนี้ ใช้อำนาจตามหลักกฎหมายก่อน นะกฎหมายให้อำนาจก่อนนะครับสองลักษณะงานที่รับผิดชอบ ของตำแหน่ง สามเส้นทางการเจริญเติบโต สี่สัดส่วนของตำแหน่งในหน่วยงานเดียวกันและภาพรวม ห้ากลุ่มสายงานวิชาชีพเฉพาะ เป็นงานที่จำเป็นต้องใช้ผู้มีคุณวุฒิ เฉพาะด้าน หก ปรับจากมาตรฐานการกำหนดตำแหน่งและสายงานเดิม ซึ่งควรกำหนดให้เหมาะสมกับสถานการณ์และไม่ควรแยกสายงานมากจนเกินไป อันนี้คือหลักการและเหตุผลของการ ที่จำเป็นต้องมีการแยกห้ากลุ่มสายงาน นะฮะไม่ใช่ว่า นะอยากจะจัดสายงานตามอำเภอใจไม่ใช่มันมีที่มาที่ไป นะฮะท่านท่านผู้ฟังหรือข้าราชการตำรวจที่ฟังอยู่นะครับว่าบางคนก็มีการค้างคาใจกันเอ๊ะห้ากลุ่มสายงาน นะมันมีหลักการและเหตุผลอย่างไร นะครับทางด้านของสำนักงานชาติหรือฝ่ายนิติบัญญัติ ถึงได้กำหนดให้มีการแบ่งห้ากลุ่มนะครับ กับท่านที่เข้ามาฟังการบรรยายนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้บรรยายพรบตำรวจ ว่าด้วยมาตราหกสิบเอ็ด นะครับเรื่องของการแบ่งห้ากลุ่มสายงาน นะฮะ ทีนี้ การกำหนด จำนวนข้าราชการนะหรือการกำหนดตำแหน่งข้าราชการเข้าสายงานและกลุ่มสายงาน เป็นการดำเนินการอยู่บนหลักการและเหตุผลที่คำนึงถึงดุลยภาพ ของประโยชน์สาธารณะ และประโยชน์ของเอกชนประกอบกับ มาตราที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยกำหนดว่าการกำหนดตำแหน่งข้าราชการตำรวจอยู่ในสายงานใดให้คำนึงถึงตำแหน่งหน้าที่ผู้นั้นปฏิบัติอยู่ ข้าราชการตำรวจผู้ใดดำรงตำแหน่งและปฏิบัติที่ในการสืบสวนสายงานสอบสวนหรือสายงานอื่นในกลุ่มสายงานป้องกันและปราบปราม ก่อน วันที่พรบฉบับนี้มีผลใช้บังคับ ให้ถือว่าเป็นข้าราชการตำรวจในกลุ่มสายงานสืบสวนสอบสวนหรือกลุ่มสายงานป้องกันและปราบปรามแล้วแต่กรณีและการที่กฎหมายกำหนดว่าเมื่อกตร ได้กำหนดตำแหน่งเสร็จแล้วเสร็จ ให้ถือว่าผู้ที่ดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งดังกล่าว นะครับอยู่ในวันก่อนที่ วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ อยู่ในกลุ่มงานสายนั้นมาก่อนที่ กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ก็หมายความว่าถ้าใครนะครับ เคย ถูกจัดอยู่ ก่อน นะครับก่อนที่พรบตำรวจฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ กลุ่มสายงานนั้นก็ยังคงมีตำแหน่งตำแหน่งเลขตำแหน่ง อยู่กับ ตัวเองนะครับเป็นเลขตำแหน่งที่อยู่ในเลขตำแหน่งนั้น เข้าใจไหม บางคนงงเอาอีกทีอีกทีหนึ่ง การที่กฎหมายกำหนดว่าเมื่อกตร ได้กำหนด ตำแหน่งเสร็จแล้ว ให้ถือว่า ผู้ที่ดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งดังกล่าว อยู่ในวันก่อนที่ พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับอยู่ ในสายงานนั้นมาก่อนที่กฎหมายฉบับนี้ใช้บังคับก็มีผลว่า ถึงจะมีการกำหนดตำแหน่ง ขึ้นมา ครับหลังจากที่พรบตำรวจปีหกห้ามีผลบังคับใช้ นะครับตั้งห้าตำแหน่งแต่ถ้าท่านมีตำแหน่งมาอยู่ก่อนแล้ว นะฮะ ก็ยังคงเดิมนะฮะไม่มีผลกระทบ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งห้าสายงานใหม่ เพราะเดิมสมมติท่านอยู่สายป นะครับ นะตำแหน่งสายปแต่ท่าน นะ ไปช่วยราชการหรือไป อยู่ งานสืบสวนเนี่ย ไปช่วยราชการ ดังนั้นตำแหน่งเดิมของท่านคือฮะตำแหน่งปนะฮะ สืบสวนเป็นตำแหน่งใหม่ที่ไปช่วยราชการ ไม่เกี่ยวนะ นะครับ ทีนี้การสับเปลี่ยนหมุนเวียนในตำแหน่งก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามาตรา แปดสิบสาม ได้บัญญัติหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ โดยการคัดเลือกหรือแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการรองผู้บังคับการรองผู้กำกับการและสารวัตรใหญ่ ในกลุ่มสายงานใดสายงานหนึ่งให้พิจารณาจากข้าราชการตำรวจที่มีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งในกลุ่มสายงานนั้นในระดับตำแหน่งปัจจุบันรวมกันและไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งที่ กำหนดให้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นใน ตำแหน่ง ถัดไปตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด นะครับก็ชัดเจนนะฮะว่าจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีผลกระทบหรอก ภาพรวมสายตาอาจจะมองถึงผลกระทบแต่หลักการนะครับในการที่จะจัดสรรหรือแม้แต่การเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น นะก็ยังอยู่ในกลุ่มสายงานของตัวเอง นะครับ รวมทั้งกรณีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนอันนี้สับเปลี่ยนหมุนเวียนคือในระนาบเดียวกันนะครับ นะครับไม่ได้สูงขึ้นนะแต่ว่าอยู่ใน อย่างเช่นสารวัตรก็สารวัตรด้วยกันรองผู้กำกับก็รองผู้กำกับด้วยกัน ให้ดำรงตำแหน่งในกลุ่มสายงานใดสายงานหนึ่งนะครับพิจารณาจากข้าราชการตำรวจที่เคยดำรงตำแหน่งในกลุ่มสายงานนั้น ในระดับตำแหน่งปัจจุบันมาก่อน นะครับหรือมีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งใน ระดับถัดลงไปสองระดับตำแหน่งในสายงานนั้นไม่น้อยกว่าสองในสามของระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง ที่กำหนดให้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นในระดับตำแหน่งปัจจุบัน นะครับและมาตรา แปดสิบสี่ นะครับ ก็บัญญัติกับการแต่งตั้งในกลุ่มสายงานสืบสวนสอบสวน ในลักษณะเดียวกัน นะครับซึ่งแตกต่างในประเด็น ในระดับตำแหน่งที่บังคับใช้และก็กำหนดระยะเวลา นะก็ ว่ากันไป อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของจำนวนตำแหน่งนะครับว่าการดำเนินการกำหนดตำแหน่งข้าราชการตำรวจเข้ากลุ่มห้าสายงานนะครับตามมาตราที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะกำหนดให้กตรนั้น กำหนดตำแหน่งข้าราชการตำรวจทั้งห้ากลุ่มสายงาน และระดับตำแหน่งให้เป็นไปตามมาตราหกสิบเอ็ดแห่งพรบตำรวจแห่งชาติ และนอกจากนี้นะครับยังกำหนดระยะเวลาเร่งรัดให้กตรกำหนดตำแหน่งข้าราชการตำรวจตามกลุ่มสายงานและระดับตำแหน่งให้เป็นไปตาม พรบตำรวจปีหกห้า ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นับแต่วันที่กตร ผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับ และเมื่อกตรได้กำหนดตำแหน่งเรียบร้อยแล้วให้ถือว่าผู้ที่ดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งดังกล่าว อยู่ ในวันก่อนที่พรบฉบับนี้ใช้บังคับอยู่นะครับ อยู่ในกลุ่มสายงานนั้นมาก่อน นะ และให้สำนักงานแห่งชาตินะครับดำเนินการบรรจุ หรือผลักดัน ผู้ภาษาชาวบ้านคือถีบเข้าไปในตำแหน่งนั้นให้หมด <laughs> ภาษาชาวบ้านนะ ถีบ นะครับยัดเอาไปอยู่ในสายงานให้ครบทั้งห้าสายงานอยู่ในสายงานให้ครบทั้งห้าสายงานอยู่ในสายงานให้ครบทั้งห้าสายงาน นะครับให้เสร็จภายในหนึ่งปีนับแต่กตรได้กำหนดตำแหน่งให้เรียบร้อยพูดง่ายๆครับเมื่อกำหนดตำแหน่งเรียบร้อยครับนะ หน้าที่ก็คือ จัด ข้าราชการตำรวจทั้งหมด ให้ไปอยู่ในห้ากลุ่มสายงานภายในหนึ่งปีนับแต่กฎกตรมีผลบังคับใช้ เพื่อให้การดำเนินการกำหนด ตำแหน่ง ข้าราชการตำรวจ กลุ่มสายงานและระดับ ตำแหน่งตามมาตราที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามหลักเกณฑ์ขั้นตอนและวิธีการที่กฎหมายกำหนดข้างต้น นะครับกำลังสำนักงานกำลังพลก็มีหนังสือ เสนอไปยังผบตร พิจารณาเห็นชอบให้กตรพิจารณาอนุมัติกำหนดสายงานกลุ่มสายงานต่างๆโดยกำหนดมาตรฐานตำแหน่ง และก็กำหนดตำแหน่งข้าราชการจำนวน สามแสน แปดพัน สามร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่ง ก็หมายความว่าตำรวจปัจจุบันเรานะฮะข้าราชการตำรวจเรามี สามแสนแปดพัน สามร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่ง นะครับเข้าไปในห้ากลุ่มสายงาน ชัดเจน นะครับว่า พวกท่านนะครับมีที่มีที่ลงแล้ว นะครับมีมีแท่งแล้ว ทีนี้ พอมีการจัดคนเข้าไปเนี่ย มันก็มีคนที่มันล้น หรือคนที่ พบว่ามีตำแหน่งของข้าราชการตำรวจบางส่วนที่ถูกยุบ หรือยกเลิกหรือตัดโอนเปลี่ยนแปลงไปตำแหน่งอื่น อย่างเช่นนะฮะตำรวจรถไฟ นะครับ ก็จะมีการปรับโครงสร้าง ส่วนราชการ นะเพื่อ ให้เหมาะสมกับสายงานของของกลุ่มที่ถูกยุบนะฮะอย่างตำรวจรถไฟเนี่ย ก็จะมีการจัดสรรนะครับให้ลงตัวทั้งห้ากลุ่มเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะโอเคห้ากลุ่มสายงาน นะฮะ ทักทายครับท่านผู้ชมครับ ห้ากลุ่มสายงานก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนมีกลุ่มของตัวเองเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ทักทายเออผมถามเรื่องเงินนะนะ ถามเงินแล้วว่ามันมี ข้าราชการตำรวจถามเรื่องของการปรับ นะฮะโครงสร้างของ ตำรวจเป็นไงบ้างครับก็บอกว่ารอก่อน นะรอก่อน <laughs> ยังไม่มีอะไร นะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับรอก่อนอืมต้องรอก่อน นะฮะ รอนะใจเย็นนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้ายังไงมันย้อนหลังให้อยู่แล้วนะครับ ทักทายกันครับท่านใดมีอะไรสอบถามนะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับ ข้าวหน้าเป็ดนะครับทักทายกันครับ นักกฎหมายสายเกม นะครับ